Oh, light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, I see you real right now. You look into my eyes and felt a feeling.
เซเว่นอุ้มผางค่ะ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันค่ะ ในที่สุดเราก็มาถึงนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ถึงที่ทีลอซูนะคะ ถึงที่รีสอร์ทเพื่อที่จะได้แวะเก็บสัมภาระล้างหน้าแปรงฟันกินข้าวเช้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวออกไปล่องเรือกันต่อ เมื่อคืนเราออกจากกรุงเทพมาประมาณสองทุ่มครึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เกือบเกือบเก้าโมงแล้ว ใช้เวลาก็ทั้งหมดก็ประมาณสิบสองชั่วโมงพอดีเลยนะคะ ให้กินข้าว อาหารเช้าของพวกเรา
กินเลย
ข้าวต้ม ตอนนี้สิบโมงนะคะ เดี๋ยวกำลังจะลงเรือไปล่องแพยางประมาณสามชั่วโมงถึงจะถึงนะคะ แล้วก็ต้องไปต่อรถโฟร์วีลอีกหน่อยหนึ่ง
ไหนเสี่ยวไหม ข้างหน้าจะมีอยู่แก่ง
Oh, light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, I see you real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it dream like a sweet night. Hey, come on closer, now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moonlight surrounds us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. Into my love, let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one and only you know. Want to be with you, call my name, love, ooh. Somebody else, and that is you. Ooh, falling with you.
กำลังจะแวะบ่อน้ำร้อนนะคะ
The only one dreaming.
ไปเดี๋ยวไปแช่บ่อน้ำร้อนกัน แล้วก็จะเป็นเซเว่นกลางป่าเหรอคะใช่ปะ
ใช่เซเว่นครับมีห้องน้ำแล้วห้องน้ำแล้วก่อนนะครับ
ไปไปเซเว่นกลางป่ากันค่ะ มีของขายเยอะเลย
หมอบอกให้แม่นี่แหละมันต้องชิมนี่ด้วย
น้ำผึ้งครับ
อืมเนี่ย
น้ำผึ้งน้ำผึ้งน้ำผึ้ง
เออตามตามน้ำผึ้งตามน้ำผึ้งตาม
น้ำผึ้ง
ไม่ใช่น้ำผึ้ง เดี๋ยว
กึบเลยกึบเลย
กึบเลยกึบเลยกึบเลย ต้องเอาน้ำผึ้งใส่
เย็บเลยแหละ
นี่น้ำผึ้งป่าน้ำผึ้งป่าเดือนเดือนสิบสอง
เดือนสิบสองนะมันไหลช้า
ได้เลยเนี่ยได้
ได้เลยได้เลยเอาลูกเอาต้องคนกันเองคนกันเองไม่พาย
คนกันเอง
เไม่ต้องเอาเอาเลยคนกันเองเอาเลยลูก
ไม่ต้องเกรงใจ
จัดเลยนะจัดคนเดียวเลยนะ โอ้โห
เราเออเราเราเตียง
เอาเลยนะคะชงกันเองเลยนะครับแล้วกระจายในกระป๋องนี้นะครับ
จ้า
จ้า
จริงเปล่าจ้า อันนี้เป็นไข่ปิ้งธรรมดาค่ะสามร้อยยี่สิบบาทจ้า
มะนาวเออไข่ปิ้งไข่ปิ้ง
สามฟอง
อยากได้อย่างนี้ไหม
น้ำผึ้งมะนาวของแท้กลางป่า มีผึ้งตอมเต็มเลยไป เดี๋ยวผึ้งต่อยปาก
มันไม่ใช่ผึ้งครับมันชันนรงค์ครับชันนรงค์
ชานรงค์
ครับที่ว่าเป็น มันจะมีงวงออกมาตามตามต้นไม้นะเอาเอาน้ำหวานตรงนี้ครับ
อืม
เนี่ยนี่ไม่ใช่น้ำผึ้งเป็นน้ำหวานชันนรงค์ครับ
อ๋อค่ะ พี่เขาบอกว่า แม่ค้าบอกว่าเป็นน้ำผึ้งแต่พี่คนพายเรือบอกว่ามันไม่ใช่น้ำผึ้งมันเป็นน้ำหวานจากต้นอะไรไม่รู้แล้วก็มันจะมีตัวแมลงที่ชื่อชานรงค์อ่ะชื่อเหมือนคนเลยหนูจำผิดปะวะ ชานรงค์อ่ะที่มันจะมีจะงอยปากลงมาดูดน้ำหวานของ ดอกไม้อ่ะ เดี๋ยว เฮ้ย ดี เหมือนออนเซ็นอ่ะ น้ำมันอุ่นดีนะคะแล้วก็น่าจะเป็นเหมือนแร่ธาตุมันจะมีความรู้สึกว่ากัดผิวแต่จริงๆถ้ามีเวลามาแช่น่าจะ สาวออฟฟิศใส่ส้นสูงน่าจะดีมีควันขึ้นด้วยนะ หลังจากแช่ขึ้นมานะคะโหขาเนียนเลย เฮ้ยจริงๆมันเหมือนทำสปา ร้อนนะคะเป็นน้ำจากใต้ดินนะคะที่ไหลขึ้นมาซึ่ง ดีสำหรับนักท่องเที่ยวมาคลายหนาวเห็นไหมถ้าเกิดแช่ไปสักครู่นึงจะทำให้กล้ามเนื้อแล้วก็ร่างกายได้พักผ่อนเป็นอย่างดีเฮ้ยมันจริงนะมันทำให้รู้สึกว่า มันรู้สึกเหมือนน้ำอ่ะมันมีแร่ธาตุแล้วพอเราแช่ไปมันเหมือนออนเซ็นที่ญี่ปุ่นเลยเราแช่ขึ้นมาผิวดีจ้า ความร้อนประมาณสี่สิบองศานะคะกำลังดี แวะมาแช่กันนะคะ แล้วก็บรรยากาศรอบๆนะคะ ก็จะมีต้นไผ่นี่ เหมือนญี่ปุ่นอีกเช่นเดียวกัน ไป ไปกันเถอะค่ะ
เดี๋ยวล่ะ
จะได้ไปทีลอซูกัน
อะไรได้อะไรได้
เดี๋ยวเราล่องไปอีกประมาณชั่วโมงกว่านะครับ
ไป
ประมาณชั่วโมง
อีกชั่วโมงกว่า ก็ใกล้ถึงแล้วสิ
ไกล
เอาเหรอ
นี่ยังไม่ครึ่งทางนะ
แล้วแล้ว
ไม่ร่วงหรอก ยึดให้มั่น ยึดให้มั่น ว้ายเสียว ยึดให้มั่น อ้าย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย <laughs> ตอนนี้เที่ยงสี่สิบหกนะคะ ถึง ถึงไหนอะ ถึงทีลอซูยัง <laughs> ต้องนั่งรถอีกไหมอะ เดี๋ยวเราต้องต่อรถไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ แต่ว่าตอนนี้พัก กินข้าวก่อนนะ หิว พักเอาแรงก่อน เดี๋ยวไปดูข้าวกัน อันนี้จะเป็นข้าวมื้อที่สองนะคะ ก็คือข้าวรวมอยู่ในทัวร์แล้ว ผัดกระเพรา
ครับ
น่ากิน น่ากิน
เห็นอยู่ก็คือผ้าทอจอมป่านะครับของมูลที่สืบนาคเสถียรนะครับร่วมกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและก็กรมป่าไม้นะครับ นำมาบริการในราคาต้นทางนะครับให้กับทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าทอผ้าทอก็จะอยู่ที่ราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนี่เป็นผ้าฝ้ายทอมือทั้งหมด
ตอนนี้จะบ่ายสองครึ่งแล้วนะคะ เรายังนั่งแงวอยู่ที่ผาเลือดนะคะ เราจริงๆเราล่องแพยางมาถึงผาเลือดยังไม่บ่ายโมงเลยนะคะ ตอนนี้รอรถ รถยังไม่มารับเรา ได้ขึ้นรถไปน้ำตกแล้วนะคะ หลังจากที่รอมาเกือบสองชั่วโมง โอ้โห ถึงแล้ว ครับ อ๋อโอ้ย ฝุ่นเต็มปากเลย ฮัลโหล และในที่สุดนะคะ เราก็มาถึงสถานที่กางเต็นท์ทีลอซู แต่เรายังไม่ได้เจอกับทีลอซูเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าวันนี้เราจะได้เจอทีลอซูไหม ตอนนี้บ่ายสามโมงครึ่งค่ะ เราเพิ่งจะมาถึงสถานที่กางเต็นท์ออกจากกรุงเทพตั้งแต่เมื่อวานสองทุ่มครึ่งนะคะสามตอนนี้บ่ายสามโมงครึ่งยังไม่ได้เจอกับทีลอซูเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้เจอกับทีลอซูไหม ค่ะ ไปดูที่กางเต็นท์กัน
Oh, let me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now.
เมื่อกี้กางเต็นท์เสร็จแล้วนะคะ เรากำลังจะเดินไปที่น้ำตกทีลอซูกัน เดินกี่กิโลนะ ระยะทาง หนึ่งจุดห้า กิโลใช้เวลาเดินประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เจ็ดถึงสิบเจ็ด หนึ่งจุดห้า กิโล และนี่นะคะเป็นทางเดินที่จะเข้าไปทางน้ำตกทีลอซูนะคะ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ทางเดินสะดวกสบายค่ะ เป็นพื้นคอนกรีตนะคะ เดินไม่ยากค่ะ ไม่เหมือนกับตอนที่เรามาจากที่กรุงเทพนะคะ ยากกว่าเยอะเลย เป็นไงคะ บรรยากาศดูร่มรื่นใช่ไหมคะ อากาศเย็นนะคะ ค่อนข้างเย็นเลยทีเดียว แต่ว่าตอนนี้ยังไม่หนาวมาก นู่นนู่นนู่นตรงนู้นมีโป่งเทียมด้วยนะคะ เขาทำไว้ให้สำหรับสัตว์มากินอาหาร มีรอยเท้าสัตว์ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราควรจะต้องรีบออกนะคะ เราอย่าอยู่เย็นกันเลย เดี๋ยวเจอสัตว์ร้าย ไปเร็ว ได้ยินเสียงน้ำตกค่ะ ตื่นเต้นจังเลย ไม่รู้ว่า น้ำมันจะยังเยอะอยู่หรือเปล่าเนอะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ ถ้ามาในช่วงของเดือนตุลาคมพฤศจิกายนนะคะ เขาบอกว่าจะดีกว่า อันนี้มันเดือนธันวาคมแล้วน้ำก็จะเริ่มน้อยลง แต่คิดว่าปีนี้น้ำเยอะน่าจะไม่ผิดหวังนะคะ อีกหนึ่งกิโลเมตรนะคะ แต่เมื่อกี้เราเดินกันมาไกลมากเลย เพิ่งเดินมาได้ห้าร้อยเมตรเองอะ ใกล้ถึงน้ำตกทีลอซูแล้วค่ะ ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหม โอ้ยน้ำน้อย ถึงแล้วนะคะกับน้ำตกทีลอซู น้ำตกที่ยิ่งใหญ่อันดับหนึ่งของประเทศไทยค่ะ แต่เรามาในวันนี้นะคะ มันน่าจะเข้าเข้าใกล้หน้าแล้งแล้วอะค่ะ น้ำน้อยมากๆเลยนะคะ ซึ่งจริงๆถ้าเกิดว่าในหน้าฝนนะคะ เดือนประมาณเดือนตุลานะคะ น้ำมันจะเยอะมากเต็มพื้นที่ตรงนี้เลยนะคะ ประมาณหลายสนามฟุตบอลน่ะ
Oh, let me up with a bright smile on now. Take me in the dark, so won't get lost now.
ถ้าเรามาในหน้าเขาอะค่ะ ประมาณเดือนตุลาคม ก็จะยิ่งใหญ่กว่านี้น้ำจะเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าวันนี้เรามาตอนน้ำน้อยไปหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้ามาแก้ตัวใหม่ การมาท่องเที่ยวทีลอซูนะคะ ทีลอซูไม่ได้มีจุดไฮไลท์อยู่แค่ตรงที่น้ำตกนะคะ แต่ว่าความไฮไลท์ของเขาอ่ะมันอยู่ที่การที่เราได้ล่องเรือเข้ามาสัมผัสกับธรรมชาตินะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่า อันนี้พูดจริงนะทำให้เรารู้สึกว่าเราหลงไปอยู่ในยุคดึกดำบรรพ์ยุค จุลศิกพาร์คนะคะ เหมือนอยู่ในป่าเหมือนล่องเรืออยู่ในป่าแม่น้ำอเมซอนอะเฮ้ยมันดีมากเลย มันอยู่กับธรรมชาติ แล้วก็ไม่มีสัญญาณเลย มันได้พักผ่อนจริงๆเลยอะค่ะ
ดูข้าว
ไม่ไหม
ไหม้นิดนึงขอบขอบมัน ไม่เป็นไรหรอก
อร่อยดีหอม
แต่มีสองหม้อหม้อนั้นสุก
ลมควัน
มัวแต่หันมาข้างนี้อ้าวลืมไปเลยข้าว
<laughs> ข้าวลมควัน มื้อเย็นของเราค่ะ เป็นหมูย่างเกาหลีเว้ย น่ากิน หิวแล้วอ่ะ อากาศยามเช้านะคะ มีหมอกลำไรลำไรนะคะ เมื่อคืนน้ำค้างแรงมากเลย แล้วก็หนาวมากเลย นี่ไม่ใช่ฝนนะคะ อันนี้เป็นน้ำค้าง นี่ห้องน้ำมีหลายห้องนะคะ แล้วก็สะอาดด้วย สำหรับสายกางเต็นท์ไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดู อีกชั้นหนึ่งของพวกน้ำตกทีลอซูนะคะ เฮ้ย อันนี้น่าจะเป็นบัวผุดหรือเปล่า
Oh, let me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a slim.
ดอยหัวหมดนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นดอยเล็กๆ แต่ว่าวิวทิวทัศน์ก็สวยงามจับใจค่ะ สามารถชมวิวได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลย ถนนคนเดินอุ้มผางนะคะ เป็นตลาดเล็กๆค่ะ แต่ว่ารับรองว่าที่นี่มีของกินแปลกหูแปลกตาให้เราชาวกรุงได้เลือกกินกันอย่างจุใจเลยค่ะ ใบเล็บคุด ยอด เอาชุดหนึ่งสามสิบบาท อืม ถ้ำสีฟ้าเป็นอีกหนึ่งอันซีนที่น่าสนใจในอำเภออุ้มผางค่ะ ภายในถ้ำแห่งนี้นะคะ หินจะเป็นหินสีฟ้าสลับกับสีขาวทำให้เกิดลวดลายที่ถ่ายรูปออกมาแล้วสวยมากๆเลยค่ะ
Want to be with you, call my name, love, ooh. Somebody else, and that is you. Ooh,
ลากันไปก่อนสำหรับทริปทีลอซูค่ะ เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ
Dark in the spotlight.